ป๋อ ณัฐวุฒิอวยพรวันวิวาห์ตู่มาวิน อ่านประโยคแรกมันเอ๊ะๆนะ เข้าพิธีวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มมาวินทวีผล และตู่ปิยวดีมาลีนนท์เรียกได้ว่าเป็นงานวิวาห์แห่งปีเลยค่ะ เพราะทุ่มเงินมหาศาลแค่ชุดเจ้าสาวก็ปาไปเกือบ100 ล้านแล้ว เพราะประดับเพชรแท้ทั้งชุด โดยงานวิวาห์ของทั้งคู่นั้นจัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพงานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือพระเอกมาดเข้มอย่างป๋อ ณัฐวุฒิได้โพสต์ภาพพร้อมอวยพรตู่และมาวินว่า Golden Buzzer คุณได้ไปต่อครับ ขอให้การเดินทางหลังจากนี้ มาวินเป็นรองคุณตู่ทุกทิศทาง ขอให้ครองคู่กันไปตราบนานเท่านาน รักกันนานๆ รักต้องไม่ทำให้เสียใจ รักต้องอดทน รักต้องเสียสละ และรักแล้วเกิดความสุขในหัวใจของทั้งคู่นะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ